สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่กองบัญชาการหวานน้อย สร้างครอบครัวกำลังพลรอบรู้เพื่อสุขภาพ สู่ครอบครัวกำลังพลสุขภาพดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงบุษบาผู้วัฒนา หัวหน้ากลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลอ่าวลึก ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองบัญชาการช่วยรบที่สี่ พาเยี่ยมชมกองบัญชาการหวานน้อย สร้างครอบครัวกำลังพล รอบรู้เพื่อสุขภาพ ณ กองบัญชาการช่วยรบ ที่ค่ายเทพสตรีท้าวศรีสุนทร ตำบลกะปาง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โดยทางสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองบัญชาการช่วยรบที่สี่ มีศูนย์แลบทางการเกษตร ทั้งศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจร เศรษฐกิจพอเพียง โครงการทหารพันธุ์ดี ที่เป็นสถานที่พัฒนาการปลูกพืช และเลี้ยงสัตว์ที่ปลอดสารเคมี ซึ่งทางสมาคมแม่บ้านได้จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่กำลังพล เรื่องการเลือกบริโภคอาหาร และการผลิตอาหารไว้ในครัวเรือน อีกทั้งจัดตลาดนัดเถ้าแก่น้อย เพื่อกระจายอาหารปลอดภัยสู่กำลังพล จึงถือได้ว่ากองบัญชาการช่วยรบที่สี่สามารถจัดการด้านอาหารได้ครบ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ จนเกิดความมั่นคงทางอาหาร
คอนเซปต์ที่เราดำเนินการในเรื่องของ ความเป็นอยู่หรือเรื่องของอาหารการกินนะคะ ก็คือกินเป็นกินพอเพียง กินปลอดภัย สู่ความมั่นคงทางอาหารนะคะ ก็คือว่า เรา สนับสนุนให้แต่ละบ้านนะคะ ปลูกผัก อินทรีย์ แต่ว่ากว่าเขาจะปลูกเป็นนะคะมันไม่ได้ง่าย แต่ด้วยความที่เราเป็นค่ายทหารเนี่ย เราจะมีศูนย์แลบเหมือนว่าศูนย์ให้เราทดลองก็คือมีศูนย์เศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ โครงการทหารพันธุ์ดี ที่จะให้กำลังพลนะคะไปเรียนรู้ แล้วก็มาปลูกที่บ้านของตัวเอง ถ้ามีปัญหาเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะให้เราปรึกษาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความพอเพียงในเรื่องของพืชผักหรือแม้แต่เนื้อสัตว์เนี่ยค่ะ เรามีพอเพียงที่จะกินกันอยู่ในค่าย คือถ้าใครผลิตมากก็อาจจะจำหน่าย ซึ่งที่ที่เราจำหน่ายเนี่ยก็เราก็จะเปิดเป็นตลาดนัดเขาเรียกว่าตลาดนัดเถ้าแก่น้อย ก็คือมีทุกวันพุธอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีไลน์ที่จะสั่งคือโพสต์ไปว่ามีอาหารอะไรบ้าง แล้วก็ทุกคนก็สั่งตามออเดอร์มา ก็คือคนที่ผลิตได้ในตอนนี้ก็คือรายได้ดีนะคะ ก็เหมือนเป็นต้นแบบนะคะ สร้างต้นแบบให้ไม่ว่าจะเป็นบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ก็คือคิดว่าตัวเองกินพอเพียง แต่จริงๆแล้วมันเหลือ เราก็แบ่งปันกันขาย แล้วก็ซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน ปลูกผักแบ่งปันนี่คือในหนึ่งแถวของของบ้านพักทหารนะคะ มีประมาณสิบหลัง นะคะเขาก็จะปลูกผักร่วมกันเลยค่ะก็คือเหมือนเป็นการสร้างความสามัคคีนะคะก็ประมาณนั้นก็เลยบอกว่าความพอเพียงนี่พอเพียงค่ะแล้วก็ได้กินอาหารที่ปลอดภัยตั้งแต่ต้นน้ำเลยแล้วก็คนที่ไม่ได้ปลูกเองปลายน้ำก็จะได้อาหารที่ดีด้วยเพราะว่าปลูกแล้วก็ขายจำหน่ายกันในค่ายนะคะค่ะ
นอกจากนี้รินคาเฟ่เป็นร้านเครื่องดื่มหวานน้อยสั่งได้ ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่มีทางเลือกระดับความหวาน มีการจัดขนมไทยจากกลุ่มแม่บ้านที่มีรสชาติหวานน้อย อีกทั้งจัดให้มี Healthy Break และ Healthy Snack Box โดยในการประชุมจัดให้มีอาหารว่างและเครื่องดื่มที่มีพลังงานไม่เกิน สองร้อย แคลอรี่ รวมไปถึงบูรณาการกิจกรรมรักโลก จัดร้านกาแฟเป็น Zero Waste และมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์รักโลกอีกด้วยค่ะ
เป็นความภูมิใจของบชรสี่เลยนะคะว่าจุดริเริ่มหรือจุดเริ่มต้นของการสร้างสุขภาวะแล้วก็นำสู่เรื่องของ ความเป็นอยู่ที่ดีก็คือ เรื่องของสุขภาพหรือเราเริ่มด้วยโครงการหวานน้อยลอยได้นะคะหวานน้อยสั่งได้ในร้านกาแฟก่อนทีนี้พอหมอดำเนินงานเรื่องของกิจกรรมรักโลกในของกิจกรรมแม่บ้านฐานบกเนี่ยค่ะ เราก็ เอามาบูรณาการกับเรื่องของดูแลสิ่งแวดล้อมหมอเลยว่าเอ๊ะจะทำให้ลินคาเฟ่เนี่ยมีจุดเด่นอะไร จุดเด่นของเราคือบูรณาการกับกิจกรรมรักโลกก็เลยให้เป็นร้านกาแฟ Zero Waste คือเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์หรือแก้วกาแฟที่เรามีอยู่แก้วกาแฟเนี่ยเห็นว่าเราไม่ได้ใช้แก้วที่แบบเป็นชานอ้อยอะไรนะคะเราใช้พลาสติกก็จริงแต่ว่าเนื่องจากเราอยู่ใกล้บริษัทปูนซีเมนต์เราสามารถเอาแก้วพวกนี้ค่ะส่งขายที่บริษัทปูนซีเมนต์ได้เรานำไปขายเพราะเขาเอาไปทำเป็นขยะ อาร์ ดี เอฟ คือขยะพลังงานนะคะเพียงแค่ว่าไม่มีความชื้นเพราะฉะนั้นเนี่ยขยะแก้วน้ำหลอดอะไรเงี้ยหมดไม่มีกากกาแฟที่เราเหลือเราก็จะมาตากแห้งแล้วก็ไว้สำหรับแจกให้กับกำลังพลที่เขาปลูกผักนะคะ แล้วก็แม้แต่กระดาษทิชชู่ที่มีการใช้หรือในห้องน้ำต่างๆเนี่ยค่ะเราก็แค่เอามาตากแดดให้แห้งแล้วก็เทใส่ถุงรวมกันมัดจุกแล้วก็ส่ง ออกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างในนี้เนี่ยเรารับประกันเลยว่าเราไม่มีเรื่องของขยะเหลืออยู่นะคะการผลิตกาแฟแต่ดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ